นี่เด็กชายค็อกเทล
สบายดีทุกคน เปิดคลิปมาก็เจอกับเด็กชายค็อกเทลอีกแล้วเนาะ
เธอเรียกแม่วะ
มื้อนี้อั่นแม่กับค็อกเทลสิมาอนามัยเรือน ไปเบิ่งกันว่าการอนามัยเรือนจะว้าวุ่นส่ำใด
จับออกซะเออ
ติดตามกันเลย
ที่ไปถังขี้เหนียวลูก
หลังจากอนามัยทางในแล้วก็ออกมากวาดทางนอกพร้อม เพราะว่าช่วงนี้ฝุ่นหลายหลาย ใดๆก็คือค็อกเทลอยากช่วยแม่ ทั้งอยากช่วย จักสิเป็นการว่าช่วยบ่หรือว่ากวนกัน เทลช่วยแม่บ่ลูก
ช่วยแม่เท
ช่วยแม่ ช่วยแม่อนามัยเรือนบ่ ผ่านไปบ่พอเท่าใดนาทีมาเบิ่งผลงาน เละตุ้มเป๊ะเลย เปียกโจนหมด
ฮะ
ไปต่ออนามัยต่อ ตามซอกตามหลืบก็ได้เช็ดเช็ดเช็ดถูๆ ฝุ่นที่ว่ามันเข้าไปในหลืบมันเนาะ ตะส่ำมันที่เฮ็ดได้หั้นแหละ เพราะว่าฝุ่นมันก็เอาออกยากแหน่ในตามหลืบตามหยังหั้นนะ แม่ๆได้เป็นคือข้อยบ่ อั่น เวลา อั่น ถูเรือนแล้วก็จะมัก อั่น กลับมากวาดอีก เพื่อให้เศษขี้ฝุ่นที่ว่าเราถูออก ตัวที่มันเกาะติดน่ะ มันออกคัก ผลงานมื้อนี้ก็สิประมาณนี้แหล้ว ใสวิ้ง เบิ่งคลิปกันไปเพลินๆแล้วเป็นจั่งใดทุกคนในการตัดคลิปมือใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ เวลาตัดคลิปกับลูกก็สิปวนๆแหน่เนาะ ขอบใจทุกคนที่รับชมคลิปนี้ บ๊ายบาย.